เจ้าหน้าที่สวนสัตว์ดัง ถูกปล่อยให้โดนสิงโตขย้ำนานถึง สิบห้า นาที จนทนพิษบาดแผลไม่ไหว เหตุการณ์สะเทือนขวัญครั้งใหญ่ผลักให้ต้องลุกขึ้นมากางมาตรการรับมือ เทียบแผนควบคุมสวนสัตว์ไทยกับต่างชาติ ชี้ชัดบ้านเรามีทุกอย่างพร้อม แต่ไม่มีใครเอาไปปฏิบัติ กลายเป็นเหตุสลดครั้งใหญ่ ณ สวนสัตว์เปิดชื่อดังกลางกรุงอย่างซาฟารีเวิลด์ เมื่อเกิดเหตุฝูงสิงโตรุมขย้ำเจ้าหน้าที่สวนสัตว์ คนที่ทำงานมากว่า ยี่สิบหก ปี ในตอนที่เขาลงจากรถภายในพื้นที่โซนสวนสัตว์เปิดซาฟารีพาร์ค ท่ามกลางสายตานักท่องเที่ยวที่กำลังขับรถชมสิงโตอยู่ โดยผู้เคราะห์ร้ายรายนี้ ปกติแล้วมีหน้าที่ดูแลทั่วไป เน้นตระเวนตรวจตราในพื้นที่ ไม่ใช่คนให้อาหาร และช่วงเวลาที่เกิดเรื่องก็ยังไม่ใช่เวลาให้อาหารสิงโต แต่เขาคือคนที่คุ้นเคยกับสัตว์เป็นอย่างดี จนไม่มีใครคาดคิดว่าเหตุการณ์ถูกรุมขย้ำจากฝูงสิงโตจะเกิดขึ้น ที่น่าตกใจคือผู้อยู่ในเหตุการณ์ต้องทนเห็นภาพเหล่านั้นนานถึง สิบห้า นาที กว่าจะมีเจ้าหน้าที่ของสวนสัตว์รายอื่นเข้ามาช่วยเหลือ สิ่งที่ผู้คนพอจะช่วยกันทำได้ในขณะนั้นก็คือ การบีบแตรรถเสียงดังและตะโกนช่วย เพื่อไล่เหล่าสิงโตที่กำลังรุมขย้ำ แต่กลับไม่สามารถห้ามพฤติกรรมของสัตว์นักล่าได้ สุดท้ายก็ไม่อาจยื้อชีวิตเหยื่อเอาไว้ เพราะตอนไปถึงโรงพยาบาลก็ตรวจไม่พบชีพจร และการกู้ชีพก็ไม่เป็นผลแล้ว นักท่องเที่ยวผู้อยู่ในเหตุการณ์อย่างพันเอกนายแพทย์ธวัชชัยกาญจนรินทร์อดีตศัลยแพทย์โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเล่าในรายการโหนกระแสเอาไว้ว่าเจ้าหน้าที่รายนี้ยืนอยู่นอกตัวรถอยู่สักพัก จากนั้นก็มีสิงโตตัวหนึ่งค่อยๆย่องเข้าหาและกระโจนใส่เขาจากทางด้านหลัง
ตอนแรกคิดมันเขาคุ้นเคยนะแต่พอมันเข้าไปแล้วมันก็ไปจับกบเข้าทางด้านหลังนะต้นคอด้านหลังแล้วก็ลงกับพื้นก็ดูลักษณะมันก็ไม่เหมือนกับจะอะไรนะแต่ตอนหลังเฮ้ยเห็นมันชักจะไม่ปล่อยแล้วก็มีตัวอื่นเข้ามาก็เลยคิดว่ามันมันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่หยอกล้อแล้ว
เกี่ยวกับเคสนี้เต้ยอุปนายกสมาคมผู้นิยมสัตว์เลี้ยงชนิดพิเศษ บอกข้อมูลในรายการเอาไว้ให้เพิ่มว่าพฤติกรรมสิงโตในคลิปคือพฤติกรรมการล่าเหยื่อที่จะย่องเข้าไปทางด้านหลัง จากนั้นก็กระโจนเข้าหา แต่ด้วยน้ำหนักตัวที่มากเลยอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้ผลการชันสูตรออกมาว่ากระดูกคอของเหยื่อหักรวมถึงถูกกัดบริเวณลำคอเป็นแผลฉกรรจ์
เวลาเขากระโจนใส่เราทีเดียวเหมือนรถชนนะฮะขนาดเขากระโจนเล่นเพราะว่าเขาติดชินตั้งแต่เด็กๆเขากระโจนเล่นใส่เราอย่างเงี้ยแต่พอน้ำหนักตัวเขาเยอะขึ้นเขาไม่รู้แรงตัวเองเขากระโจนใส่เราทีเดียวการก็มีครับ
สิ่งที่หลายคนสงสัยคืออะไรทำให้เจ้าหน้าที่รายนี้ลงจากรถไปเผชิญกับดงสิงโตในโซนสวนสัตว์เปิด รวมถึงตั้งคำถามกับมาตรการการดูแลสัตว์ดุร้ายว่าทางสวนสัตว์มีการควบคุมจริงจังแค่ไหน โดยเฉพาะประเด็นเรื่องอุปกรณ์ป้องกันตัวที่ต้องมีเกี่ยวกับเรื่องนี้ รองศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ปานเทพรัตนากรอุปนายกสมาคมป้องกันการทารุณสัตว์แห่งประเทศไทย บอกเอาไว้ว่าตามหลักแล้วเจ้าหน้าที่น่าจะรู้ว่าห้ามลงจากรถ และที่น่าสงสัยคือทำไมทำงานคนเดียว ทั้งที่ความจริงต้องมีคู่หู
กฎกติกาของการปฏิบัติงานนี้นะครับ อันที่หนึ่งห้ามลงจากรถอยู่แล้ว อันที่สองกติกาในเรื่องต้องใช้ buddy system หมายความว่าต้องมีคู่หูและมีคนเดียวเพราะอะไร การมีคู่หู เพื่อใช้ในการช่วยเตือนกันในข้อปฏิบัติเตือนภัยช่วยระวัง อันนี้คือที่สำคัญที่สุด
ส่วนเฉลิมพุ่มไม้ ผอ.สำนักอนุรักษ์สัตว์ป่า กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชมองว่าต้องหันกลับมาทบทวนระบบการจัดการของสวนสัตว์ให้มีมาตรฐานและความปลอดภัยมากขึ้น โดยต้องมีแผนจัดการเวลาเกิดเหตุแบบนี้ไล่ไปอย่างละเอียดตั้งแต่เบาไปหาหนัก และเจ้าหน้าที่เองก็ต้องมีอุปกรณ์ป้องกันตัวเอาไว้ช่วยเหลือตัวเอง รวมถึงดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวด้วย
ตั้งแต่อาจจะมีสเปรย์พริกไทยหรือกระบองไฟฟ้าหนักที่สุดก็คืออาวุธปืนเพื่อจะยับยั้งให้สามารถทันเหตุการณ์กรณีที่เกิดทำร้ายเจ้าหน้าที่นะครับเช่นกรณีนี้
เทียบกับมาตรการในต่างประเทศแล้ว สำนักงานบริหารความปลอดภัยและอาชีวอนามัย หรือ โอ เอ เอส เอ ของอเมริกา กำหนดเอาไว้ชัดเจนเลยว่า อุปกรณ์ที่เจ้าหน้าที่ต้องมีติดตัว เมื่อเข้าไปดูแลสัตว์ดุร้าย ต้องมีอย่างแรกเลยคือเสาจับสัตว์ เอาไว้จัดการสัตว์โดยไม่ต้องเข้าใกล้ นอกนั้นคืออุปกรณ์ฉุกเฉิน เอาไว้ใช้เวลาจวนตัว เช่นสเปรย์พริกไทยสำหรับสัตว์ สัญญาณเตือนภัย และโทรศัพท์วิทยุสื่อสาร ส่วนสมาคมสวนสัตว์และพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ หรือ เอ แซด เอ ในอเมริกา ระบุเอาไว้เลยว่า เจ้าหน้าที่ที่ทำงานดูแลสัตว์ดุร้ายต้องมีสองคน เพื่อให้คอยระวังหลังให้กัน ห้ามทำงานคนเดียวเด็ดขาด และเจ้าหน้าที่สวนสัตว์ต้องฝึกซ้อมจำลองสถานการณ์ เช่น เคสสัตว์หลุดจากกรง เจ้าหน้าที่ถูกทำร้าย หรือแม้แต่ภัยธรรมชาติ ต้องฝึกจนเกิดความชำนาญ รวมถึงต้องออกแนวทางปฏิบัติฉุกเฉิน กำหนดขั้นตอนเวลาเกิดเหตุต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการประกาศรหัสฉุกเฉิน การเรียกทีมตอบโต้ การเบี่ยงเบนสัตว์ การปฐมพยาบาลผู้บาดเจ็บ ระบุเอาไว้เลยว่าทางสวนสัตว์แต่ละแห่งต้องเป็นคนเขียนแผนต่างๆให้ละเอียด หันกลับมามองที่ประเทศไทย ถามว่ามีแผนรัดกุมแบบนี้บ้างไหม ผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดสวัสดิภาพสัตว์และมาตรฐานสวนสัตว์อย่างดอกเตอร์สาธิตปรัชญาอริยกุล เลขาธิการและผู้อำนวยการสมาคมป้องกันการทารุณสัตว์แห่งประเทศไทย บอกกับทีมข่าวไว้ว่าไทยเราเองก็มีระบุเอาไว้เหมือนกัน ในระเบียบกรมอุทยานแห่งชาติ ซึ่งแผนปฏิบัติทั้งหมดนี้คือสิ่งที่สวนสัตว์ต้องทำส่งกรมอุทยาน แต่ปัญหาคือแผนมาตรการความปลอดภัยที่ส่งไป กลับไม่เคยถูกเอาไปปฏิบัติอย่างจริงจัง สุดท้ายเลยกลายเป็นแค่ข้อความบนหน้ากระดาษ
ระเบียบนี้เพิ่งประกาศเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เท่าที่ผมทราบเนี่ยในการบังคับกับสวนสัตว์เอกชนหรือสวนสัตว์ต่างๆเหล่านี้ก็ยังไม่สามารถที่จะดำเนินการให้มันครบตามกฎหมายได้ครับ อาจจะมีแผนใน paper นะว่างั้นนะแผนที่ปฏิบัติจริงๆนะหรือว่าการซุ่มซ้อมจริงๆให้เกิดความเชี่ยวชาญและชำนาญผมว่ายังไม่มี
เคสสัตว์ทำร้ายคน ทั้งคนเลี้ยง เจ้าหน้าที่ดูแล หรือแม้แต่นักท่องเที่ยว คือสิ่งที่พบเห็นอยู่เรื่อยๆทั่วโลก ส่วนถ้าเป็นในไทย เคยเกิดกับเคสสวนเสือทางภาคเหนือตั้งแต่ปี ห้าสอง คือเหตุการณ์นักท่องเที่ยวชาวนิวซีแลนด์ ถูกเสือกัดจนต้องเย็บถึง ห้าสิบสี่ เข็ม เพราะเจ้าตัวเข้าไปถ่ายรูปในกรงเสือ ซึ่งตอนนั้นมีเจ้าหน้าที่อยู่ด้วย และเสือตัวนั้นก็เป็นแค่ลูกเสือด้วยซ้ำ กับอีกเหตุการณ์เกิดขึ้นในสวนสัตว์ทางภาคเหนือเมื่อปี หกสิบ จากเหตุควาญช้างถูกทำร้ายจนเสียชีวิต ในตอนเข้าไปให้อาหารช้างตัวที่กำลังตกมัน แม้แต่ในประเทศที่มีกฎเข้มข้นมากๆอย่างอเมริกาก็ยังเคยมีเจ้าหน้าที่ดูแลสัตว์ถูกทำร้าย อย่างเคสที่เกิดในปี ห้า ห้า ที่เจ้าหน้าที่สวนสัตว์ในรัฐแคลิฟอร์เนียถูกหมีขย้ำจนเสียชีวิต ในตอนที่กำลังให้อาหารภายในกรง ส่วนถ้าเป็นเคสสิงโตทำร้ายเจ้าหน้าที่เหมือนกัน เคยเกิดขึ้นในปี หกสิบ ณ สวนสัตว์ในรัฐนอร์ทแคโรไลนาที่สิงโตทำร้ายเจ้าหน้าที่หญิงจนเสียชีวิตตอนกำลังทำความสะอาดกรงอยู่ นี่ยังไม่นับรวมเหตุการณ์เล็กๆ น้อยๆ ที่ไม่เป็นข่าวอีก ซึ่งส่วนใหญ่มักจะเกิดกับเคสสวนสัตว์เปิด เนื่องจากลักษณะการจัดแสดงที่เน้นให้คนและสัตว์อยู่ใกล้กันมาก แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าสวนสัตว์ปิด แบบที่เห็นสัตว์จัดแสดงอยู่ในกรงจะไม่มีความเสี่ยงเลย เพราะบางครั้งก็ต้องมีพี่เลี้ยงเข้าไปแสดงโชว์ หรือให้อาหารสัตว์เหมือนกัน สิ่งที่ต้องตระหนักไว้เสมอคือสัญชาตญาณสัตว์ป่า คือสิ่งที่มีติดตัวมาตั้งแต่เกิด และไม่มีทางที่จะหมดไป
มันเคยเกิดแหละแต่ว่ามันไม่เคยเป็นข่าวแล้วมันก็เงียบๆไปรู้กันในวงจำกัดสัตว์ทำร้ายคนมันไม่เคยเป็นข่าวที่คนให้ความสนใจมากขนาดนี้เพราะว่าเขาปิดข่าวไงมันต้องหันกลับมาดูในเรื่องมาตรฐานเหล่านี้ควรไม่ใช่อยู่แต่ในตำราอยู่ในแต่ข้างฝาผนังแต่ต้องนำมาใช้เอามาฝึกฝนจริงๆในการอบรมพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ดูแลสัตว์ต้องมีความรับผิดชอบมีความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะครับผม